ค้างคาทุกคนมันไม่อยากให้มันแบบ ไม่อยากออกไปด้วยการขาดทุนครับโอเคดอกนี้เจ็ดพันเก้าสวยโอเคโอเคคูณสามคูณสามไวมาเฮ้ยสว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 ย หมื่นห้าคูณหกเท่าไหร่ หมื่นห้าคูณหกเท่าไหร่
กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับวันนี้คุณอยู่กับ ลัคกี้ รีเทิร์น อีกแล้วนะ ก็ตามคลิปแรกไปนะทุกคน ไม่ใช่ตามคลิปแรกสิ คลิปก่อนหน้านะครับ ของเกมนี้นะทุกคน Garuda Gems นะ ไอ้เชี่ยแม่งแตกแบบโหดสัตว์โหดสัตว์รัสเซีย แตกแสนทุกคน ไอ้เชี่ยแม่งโหดมาก ผมว่าเป็นครั้งเดียวในชีวิตผมอะที่แตกอย่างนั้นอะและคงไม่มีวันอีกแล้วทุกคน เพราะว่าแม่ง ไอ้เชี่ยแม่งแจกแจกโชคอะ โชคหล่นทับทุกคน แบบทองตกลงมาจากฟ้าคือตัวคูณนะครับทุกคนตัวคูณรออยู่ข้างบนสามสิบอะคูณสามสิบแล้วข้างล่างมันจ่ายห้าพันอะทุกคนห้าพันคูณสามสิบอะโอ้โหไอ้เหี้ย โคตรช็อกทุกคน ก็วันนี้ผมเอาทุนเข้ามาห้าหมื่นบาทนะทุกคนตามดูที่คลิปเก่าได้นะครับ ก็ อย่างที่เคยบอกไว้นะทุกคนเวลาทุนเพิ่มขึ้นเดี๋ยวผมจะปรับเนี่ยให้มันสมกับทุนนะครับทุกคน อืม bet bet สักสามร้อยทุกคนกำลังดีนะครับ เดี๋ยวปล่อย auto สามสิบหมื่นดูเชิงก่อนนะครับทุกคน โอ้ยไอ้เชี่ย Garuda Garuda แม่งของจริงว่ะโอเคครับสองพันสี่ตรงนี้ดูดิตัวโง่จ่ายสองพันสี่ทุกคน ตัวโง่ๆเลยนะคูณหนึ่งได้โอ้โห ไม่ใช่วายมาพี่เจ๋วว่ะเพื่อน คือทุกตัวแม่งมีมูลค่าหมดครับโอ้โหเลขเก้าขาดสาม โอ้โหเพชร โอ้โห ไอ้เชี่ยทำไมว่าวะเพื่อน ไม่เป็นไรครับเราเข้า free game อะไรเดี๋ยวรู้เรื่องเลยทุกคน <laughs> เข้า free game เจอกูเลยเจอกู ครับสองพันสี่เดี๋ยวเราเปิดเทอร์โบแล้ว ผมว่าผมมีมีมีสิทธิ์ได้เล่นเกมนี้เป็นเกมหลักนะทุกคนเพราะแม่ง แตกอย่างโหด โอ้โห free game ไม่มาว่ะ แตกโหดมากคน free game เกมนี้นะโอ้โหที่ดูดิสามพัน ไอ้เฮียมันจ่ายโหดมากทุกคน what the fuck ดูดิ ครับสามสิบหมื่นจะไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวเรา bet สามสิบเอ้ยไม่ใช่ bet สามร้อยไปก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเพิ่งปัดนะดูดิ ตัวแพงสามพันสองพันสี่ what the fuck เฮ้ยเกมไม่เกินไปวะทุกคน เกมไม่เกินไปนะทุกคน ไอชิปันจะบอกมาหมื่นนะทุกคน เกมแม่งโคตรดีเลยครับ มีเสร็จจะเป็นเกมหลักผมแล้วทุกคนเกมนี้ แต่ว่ามันก็ต้องดูเชิงไปสักพักนึงนะทุกคน ผมว่ามันก็ยากนะไอ้รอบที่แล้วที่ผมแตกแสนเนี่ย คือมันเข้า free game สองรอบนะทุกคนแล้วก็ ตัวคูณเนี่ยมันดันไปถึงสามสิบนะครับ คือถ้าตัวคูณแล้วไม่ถึงเราอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นก็ได้นะทุกคนเข้าใจลงไหม เข้าใจ feeling ที่ผมจะสื่อเนี่ย คือมันหลายอย่างรวมกันนะทุกคนผมแตกในด้วยแล้วก็ตัวคูณสูงนะครับมันก็เลยแตกแสนนะทุกคน แต่ก็ไม่เคยเล่นเกมไหนนะแม่งเกิด อาการอย่างเงี้ยนะทุกคนโอเคครับ เดี๋ยวเราปรับ bet นะทุกคน ห้าร้อยเยอะไปว่ะ โอเค bet สี่ร้อยพอนะทุกคน สี่ร้อยผมว่าผม max แล้วนะ ก็ตอนนี้เป็นอาการเอากำไรกลับเข้ามาเล่นครับเป็นการ reinvest นะครับนี่อยู่เนี่ย <laughs> ใช้คำพูดภูมิฐานแล้วด้วย reinvest ถ้าใครอยากลองเล่นก็ไปลองเล่นตามได้นะทุกคน โอ้โหที่เกมแม่งอย่างโหด ดูดิไอ้เชี่ยเกมแม่งโหดมากทุกคน อ้าวไอ้เชี่ยโหดมากแต่กลับมาเท่าทุน <laughs> คือมันจ่ายเวอร์หวานะทุกคนตัวจ่ายโอ้โหดูดิแม่งสามตัวสี่พันตัวจะหมด เกมแม่งอย่างโหดเลย ยอมแล้วจ้า ดูดิ นี่คือเราหมุนรอตัวตัวแพงลงนะทุกคนหมุนรอ free game ลงหมุนรอแบบ ดอกหนักลงครับเพราะว่าเรา bet ไป bet มามันก็วนเวียนอยู่แถวนี้นะทุกคนดูเลย โอ้โห เราโอ้โหเรา bet พันรอบเลยครับทุกคน โอเค รอบนี้ก็จะชิลหน่อยนะทุกคนว่าเอาเอากำไรเข้ามาเล่นนะครับ แต่ไม่เห็นหน้า free game เลยวะ โอเคหนึ่งพันบาทโอเคสวยเพื่อนคูณสาม สามพันบาทครับสวย เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะไปเล่นนอกรอบนะทุกคนเกมเนี้ย <laughs> ได้ใจได้ใจครับเกมมันได้ใจผมไปแล้วนะครับ ตอนนี้แหละหนึ่งพันโอ้โหเหี้ยตัวทอง ตัวทองขาดสามทุกคนโคตรแพง สามพันสองร้อยทุกคนโอเคตอนนี้เราโดนไปหนึ่งหมื่นแล้ว เชียร์ถ้ามึงเข้า free game สี่ร้อยบาทนะกูบอกเลยบันเทิง ก็รอบที่แล้วเราเข้า free game สามสิบบาทนะคน โอ้โหว้าวนะ ครับเรามาหมื่นห้าแล้ว โอเคครับวันนี้เริ่มแข็งนะทุกคน เดี๋ยวดิแปลว่า free game เนี่ยมันเป็นตัวสำคัญนะในการจ่ายนะดูดิ มันไม่เข้าเลยแล้วเงินเราก็ไม่ขึ้นนะครับ เนี่ยเราป้วนเปี้ยนอยู่จากห้าหมื่นตอนนี้ตกมาสองหมื่นกว่าแล้วโอ้ยเหี้ยปรับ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  ปรับไปกันนะทุกคน คือ free game มันเป็นตัวสำคัญนะทุกคน อ่าสองร้อยสิบดีกว่าครับทุกคน เอาแค่แปดสมุนสุดท้าย หมดแปดสมุนผมพอแล้ว ถ้าไม่กำไรผมก็ไปเหมือนกันครับเพราะว่าทองมันอาจจะไม่จ่ายนะทุกคนวันเนี้ย แต่คลิปที่แล้วคือแม่งโอ้โหไอ้เหี้ยโคตรหนัก แจกจนต้องร้องขอชีวิตอะทุกคน ตอนนี้ทุนเรากลับมาที่สามหมื่นนะครับ โอเคตัวเจเต็มแผง โอ้โหอีกตัวหนึ่งจะคูณอยู่แล้วเพื่อนเอ้ย ถ้าคูณนี่หมื่นสองนะทุกคน อยากเห็นอยากเห็นเพชรเต็มแผงว่ะ โอ้โหโอเคดูตรงแล้วมันไม่ค่อยจ่ายนะทุกคน ดูตรงแล้วมันไม่ค่อยจ่ายนะวันนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะ ดูตรงแล้วจ่ายยากนะครับ โอ้โหโอเคครับทุกคนเราโดนมาสองหมื่นห้าแล้วครับ ก็ เราปรับเป็นลงด้วยโอเคครับ โอเคครับทุกคนนี่คือห้าสิบหมุนสุดท้ายนะครับ ผมจะพอแล้วทุกคนไอ้เกียบอกพอกี่รอบแล้ว <laughs> มันค้างคาทุกคนมันไม่อยากให้มันแบบ ไม่อยาก ออกไปด้วยการขาดทุนครับโอเคเดี๋ยวนี้เจ็ดพันเก้าสวย โอเคโอเคคูณสามคูณสามไวมาเฮ้ยสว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 ย หมื่นห้าคูณหกเท่าไหร่ หมื่นห้าคูณหกเท่าไหร่ เก้าหมื่นสองไอ้เชี่ยไปไปไปกูไป กูไปกูไป โอเคโอเคเรื่องมาหกหกสิบเคทุกคน บวกหกสิบเคครับหกสิบกว่าหกสิบหกเคทุกคน โอ้โหเกมนี้แม่งเอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องจริงทุกคนแต่ว่า แบบสองร้อยอ่ะ ไอ้เชี่ย คือประเด็นหลักมันคือตัวจ่ายแพงนะแล้วก็ ตัวคูณรอรอเซตจ่ออยู่ข้างบนอ่ะสองจ่ายนะมาคอมโบนะหรอ บอกเลยว่าบันเทิงทุกคน หกตัวคูณห้าสิบเหรอ อืม ก็วันนี้ประมาณนี้นะทุกคน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับลาไปก่อนสวัสดีครับ